ประชุมแห่งขนมนะครับ มีอะไรบ้างนะ นี่ดิวเบอร์รี่นะครับ นี่นะครับ เป็นดิวเบอร์รี่ ต่ออันที่สองเจเล่นะครับ นี่ยังไงนะครับ เจเล่นะครับ นี่ไงเจเล่นะครับ อันที่สามนะครับ ก็คือนี่เยลลี่ปลานะครับ นี่คือเยลลี่ปลา เคี้ยวให้อร่อยอร่อยนะครับ อันที่สี่นะครับนี่ฟันโอนะครับ นี่ฟันโอรสฟันโอ นี่คือฟันโอนะคะ อันที่ห้ามอคิดรสนี่ไงมอคิด นี่ไงนะมอคิดนี่นะครับ มันไม่หล่นนะครับ แต่มันใกล้จะหล่นแล้ว อันที่หกนี่เป็นเยลลี่นะครับ นี่เป็นเยลลี่นะครับ ส่วนนี้นะครับสตรอเบอรี่นะครับ เป็นสตรอเบอรี่นะครับ ส่วนนี้เป็นช็อกโกแลตนะครับ อันนี้มันน่าจะเป็นขนมวาเลนไทน์นะครับ เป็นเยลลี่วาเลนไทน์นะ นี่เป็นเยลลี่วาเลนไทน์นะครับ ส่วนนี้เม็ดเคลือบ เม็ดทานตะวันเคลือบช็อกโกแลตนะครับ นี่เม็ดทานตะวันเคลือบช็อกโกแลตนะครับ ส่วนนี้คือพีจอย นี่นะครับกลิ่นช็อกโกแลตนะครับ นี่พีจอยนะครับ ต่อไป ไม่ใช่แล้วนะ อันนี้นะครับ ชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้นะ อันที่คือ ยำยำช้างน้อยนะครับ อันนี้เป็นรูปพี่ช้างตัวน้อยนะครับ เป็นรูปช้างสีขาวตัวเล็กนะครับ แล้วนี่นะครับ เป็นเอกลักษณ์นะครับ ส่วนนะครับ อันที่ปีโป้กัมมี่นะครับ ส่วนนี้เคี้ยวให้อร่อย เคี้ยวคล่องค่ะ เคี้ยวมีให้เคี้ยวสนุกเคี้ยวอร่อยนะครับ นี่มีแล้วนะครับ